ก็ได้เริ่มลงจากรถ
ถึงยัง เจม
ต้องเลี้ยวก่อนนะ อาทิตย์ลงไปแล้วเหรอ
ลงไปนานแล้วถึงบ้านแล้ว
โอ้
ใช่
อ๋อพี่ดินบอกที่ไม่กลัวผีเหรอ
เออ
กวนบอกผีก็บ้านมันผีผีมันบอก
อ๋อ ถึงหลังกพแล้ว
อุ้ยจะรีบไปไหนแล้วคุณ
ฉันจะลงตรงนี้
ถึง
ฉันจะลงตรงนี้
ลงก็พออ่ะ
ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
รถอยู่บ้านทิศ
ถึงร้านน้าแป๊วแล้ว สามนาฬิกายี่สิบหกนาที สามนาฬิกายี่สิบหกนาที
ฮะ ลงบ้านทิศไง จะถึงอ่ะ
ไป ตุลาสิหน้าฝนเนี่ย
ตุลาตุลาครับ
งั้นมาจับช้างช่วงนั้นก็สวย
ใช่ครับ
เดือนไหน
ถ้าผมเน้นนะผมให้กันยาจนถึงตุลา
ไล่
เพราะว่าคุ้มกว่า
ตะวันไลวินนะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้มันจะออกเดี๋ยวถ้าเป็นอีกช่วงเออประมาณ คุณ
แน่
กุมภา
อันนู้นนู้นนู้นปลูกกุหลำนะนู้นว่า
พี่บางหวานเจี๊ยบเลย
กะหล่ำปีเปล่าเขียวๆด้วย
ย่าหวาน
กะหล่ำปี
เจี๊ยบเลยอ่ะ
เนี่ยเขาปลูกต้นไม้ไว้นะในเนี้ยไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้
ใบสดจะอยู่ ในใบสดจะอยู่โน่นให้นะครับมันกำลังออกมา
นี่อีกหลังเนี่ยนี่ดูห้องน้ำนี่ ห้องน้ำยังหรู ห้องน้ำยังหรูอ่ะ เนี่ย บ้านเชิงเขา
มีดอกไม้แล้วเดี๋ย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 วเดือนหน้าจะได้เห็นดอกไม้แล้ว
นี่ดอกไม้นี่กำลังปลูกนี่มีคนมาเที่ยวทุกวันเลยนะ
ไม่เว้น
เต็มตลอดขอบอก มึงจองล่วงหน้านะ มาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
<laughs> สุดห้าไม่มีที่ครับ
สุ่มสี่สุ่มสี่สุ่มห้าต้องกางเต็นท์อย่างเดียว กางเต็นท์ได้นะที่เนี้ย กางเต็นท์ก็ห้าร้อยเหมือนกัน
ไม่ไม่ให้กลางครับ
ฮะไม่ให้กางเหรอ
ไม่ให้กลาง ดูแลไม่ทัน
ดูแลไม่ทัน
ได้แค่
อ๋อเลอะเทอะ กลัวเลอะเทอะดีแล้ว โอ้ยเมื่อวานนี้แม่งอะไรต่ออะไรไม่รู้ เมืองในหมอก ดอยผ้าห่มปก วันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสอง ข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยวหมู ตุ๋นลำไย
บอกยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กิน
พรุ่งนี้วันนี้อยู่เชียงใหม่ทั้งวัน
เออเดี๋ยวก็ได้กินอีกข้าวพลอยอ่ะอ่ะมีมื้อกลางวันงั้นเดี๋ยวมื้อกลางวัน